ก็ทำมั่งหยุดมั่งทำมั่งหยุดมั่งอย่างเงี้ยหน้างานก็ไปทำงานเมื่อก่อนใบเท่าไหร่เองแต่นี่เขาทำแปดสิบบาทแต่ยายทำมาทำก็ร้อยหนึ่งแล้วเขาก็มาขึ้นอีกสิบบาทก็จะได้สิบบาทก็อีกหลายปีอย่างเงี้ย แต่เมื่อก่อนหวายมันถูกมันก็ได้ราคาแต่ตอนนี้หวายมันแพงมันก็ไม่ได้อะไรเลย
แต่ถ้านั่งทำจริงๆก็ใบนึงก็ประมาณสามวัน นอกจากตะกร้าตะกร้าสั่งหรือตะกร้าส่งประกวดอะไรอย่างนี้นะ มันจะต้องใช้เวลาหลายวันหน่อย หลังจากโควิดครับผมก็มีผลกระทบ มามากเหมือนกันเลยครับ
ปัญหาที่เจอในการผลิตของชาวบ้านในการผลิตของเขาก็คือว่ามีต้นทุนที่สูง แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการจัดจำหน่าย เพราะว่าชาวบ้านเวลาจัดจำหน่ายเนี่ยมักจะไปขายตามร้านค้าที่มีพ่อค้าคนกลางนะฮะทำให้ต้นทุนการขายของเขาเนี่ยไม่สามารถทำราคาได้สูงนะครับเท่าที่ควรจะเป็น
คืออยากให้มันอยู่ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไป อีกเพราะว่าเขาทำมาเป็นร้อยปีเราก็น่าจะ สานต่อในช่วงชีวิตเราได้แล้วคนต่อไปก็อยากให้เขาทำอย่างนี้เหมือนกัน
สานต่อ
หลักๆของพวกหนูนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือก็คือจะช่วยทำแบบระบบบัญชีครัวเรือนต่างๆ ว่า แบบรายรับรายจ่ายของเขาเป็นยังไงค่ะ แล้วก็เรื่องสื่อวิดีโอ แนะนำว่าหมู่บ้านนี้มีดียังไง แล้วก็จักสานเขา เป็นรูปแบบรูปลักษณ์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับแรกนะคะก็คือช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมจากที่ชาวบ้านทำอยู่ค่ะสองก็คืออ่า ช่วยคิดหาวิธีลดต้นทุนค่ะสามก็คือเอ่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ให้ชาวบ้านสามารถขายตรงกับผู้บริโภคได้ค่ะ
คือบางคนอ่ะอาจจะมีอ่าสมาร์ทโฟนใช้แล้ว แต่ว่าอาจจะยังแบบไม่ไม่ได้มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่แน่นอน เราก็เลยเข้ามาช่วยในสิ่งตรงนี้ก็คืออาจจะมีอ่าเพจ Facebook มี ไอ จี แล้วก็มี ไลน์ ขึ้นมาค่ะ เมื่อมีช่องทางการจัดจำหน่ายทางโซเชียลมีเดียแล้วอ่ะชาวบ้านก็ได้มีการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียโดยที่น้องๆสารสนเทศก็ช่วยด้วย ชาวบ้านก็เริ่มที่จะมีออเดอร์เข้ามาเยอะขึ้นค่ะ เราจะเห็นเลยว่าหวายอ่ะเป็นวัตถุดิบที่หายากมากๆ แล้วก็มีราคาแพงด้วย เราเลยที่จะช่วยชุมชนก็คือหาแหล่งวัตถุดิบที่มันมีราคาถูกและมีคุณภาพด้วยค่ะเราก็แนะนำส่งเสริมให้ชุมชนนั้นได้มีการปลูกหวายเองด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ลดต้นทุนในส่วนตรงนี้ด้วยค่ะ
การที่ เด็กได้ลงมาคลุกคลีกับชาวบ้านเนี้ยเขาจะได้รู้ปัญหาจริงๆของชาวบ้านว่าเป็นอย่างไร เข้าใจสภาพปัญหาของเขาแล้วก็การที่เขาได้มาตรงนี้เขาก็จะได้ประสบการณ์ หลายๆอย่างนะครับเช่นอาชีพเรื่องวิถีชีวิตนะครับเรื่องของปัญหาที่เขาพบเจอเขาก็จะเอาไปสื่อสารในกลุ่มเรียนได้
โครงการยุวชนอาสาเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะครับที่ช่วยให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้การบริหารจัดการจริงในชุมชนจริงนะนอกจากจะได้เรียนรู้และปรับใช้แล้วเนี่ยยังเป็นการช่วยเหลือชุมชน
ก็ขอขอบคุณทางโครงการนะครับที่สนับสนุนตรงนี้เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนจริงๆ อยากให้สนับสนุนโครงการลักษณะแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ชาวบ้านนะครับที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับท่านคืออาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่สอนจากประสบการณ์จริงนะครับให้นักศึกษานี้ได้สามารถเรียนรู้นะครับแล้วก็นำความรู้นั้นไปปรับประยุกต์ใช้ให้กับชุมชนอื่นๆนะครับได้เข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตรวมถึงการขายออนไลน์ด้วย
ส่วนมากที่ทำนี่มีแต่คนแก่เนาะก็ไม่รู้จักเทคโนโลยี น้องๆเขามาสอนในเรื่องการมีไลน์มีอะไร แล้วก็เข้ากลุ่มเข้าอะไรกัน ทีนี้เราก็ได้ได้ได้ตรงนั้นน่ะเข้ามาช่วยขอบคุณหลายๆอย่างที่นำสิ่งดีๆเข้ามามีหลายอย่างที่พัฒนาขึ้น